สบายดีครับขี่ปลอดภัยกันทุกคนครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เว้าภาษาอีสานแดนดินถิ่นหมอแคนเนาะแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมานำเสนอการเฮ็ดเฮ็ดเพลารถเข็นหรือว่าประกอบเพลารถเข็นนั่นเองเนาะพี่น้องทุกคนเนาะสำหรับงานด้านช่างเนาะครับเนาะอ่าช่างทุกคนเบิ่งช่างหลายๆคนที่เห็นก็คือที่ที่ที่สิฮู้ดีเนาะครับเนาะว่างานแต่ละด้านเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถความชำนาญเฉพาะทางเนาะครับเนาะ การที่เฮาสิเฮ็ดเพลารถเข็นนี่ก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าเฮาซื้อรถเข็นสำเร็จรูปมานี่เฮาสิเห็นได้ว่าเพลารถเข็นนี่ต้องเป็นเหล็กปล้องอ้อยเท่านั้นก็คือว่าเขาเฮ็ดเป็นธุรกิจนั่นเองเนาะครับเนาะพี่น้องทุกคนเนาะเขาต้องเฮ็ดแนวยากๆให้คนเฮ็ดเฮ็ดนำได้ยากๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือว่าให้ซื้อเอาโลดนะมันง่ายที่สุดแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเอาเหล็กกลมเหล็กแป๊บกลมตัวนี้ล่ะมาเฮ็ดให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะเนาะครับเนาะเพราะว่ารถเข็นที่ผมจะเฮ็ดนี่เป็นรถเข็นรับเครื่องเจาะดินที่รับน้ำหนักแค่บ่เกินร้อยโลนะพี่น้องถึงแรงโน้มถ่วงของดอกเจาะแล้วนี่บ่เกินร้อยโลถึงร้อยห้าสิบโลนะเฮาก็เลยเอาสามารถเอาเหล็กแป๊บเหล็กหยังมาเฮ็ดได้นะพี่น้องทุกคนมันเพราะว่ามันบ่ได้รับน้ำหนักหลาย หลังจากที่เราได้เหล็กแป๊บมาแล้วเราก็สิมาวัดขนาดในส่วนที่จะโผล่ออกไปจากนอกล้อเนาะว่าประมาณห้าเซนหกเซนคือดังที่เห็นในคลิปนี่แหละเราจะเอามา mark ตำแหน่งแล้วสิเอามาเจียออกนั่นข้อยเกิดเป็นคนอีสานเฮาเป็นคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจดยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแคนยาวเพราะในส่วนที่เฮาต้องการเท่านั้นเนาะพี่น้องทุกคนเนาะก็คือว่าเฮาสิเจียแค่ส่วนที่จะเข้าไปในลูกปืนล้อแล้วก็สิโผล่เป็นเดือยออกไปข้างนอกเลยลอกไปนิดหน่อยแค่นั้นเองหลังจากที่เฮาเจียแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิลองมา
ก็คือว่าเราสิเจียเฉพาะ
test เบิ่งกับรูน็อตล้อนะครับเนาะว่าเขาได้พอดีบ่อ่าเฮาก็ต้องเอาเข้าให้ได้พอดีแน่นๆเด้อครับเด้ออย่าเฮ็ดให้มันหลวมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้ามันหลวมนี่มันสิบ่ไปบังคับลูกปืนให้มันหมุนนะมันจะหมุนอยู่ที่เพลาเหล็กนี่มันก็สิเฮ็ดให้ล้อมันฝืดนั่นเองครับเราต้องเอาเข้าให้พอดีครับเนี่ยครับเข้าให้พอดีเป๊ะส่วนเดือยที่โผล่มาถ้ายาวเกินไปก็คือว่าเราสามารถตัดออกได้ครับพี่น้องทุกคนสามารถตัดออกทีหลังได้นะครับเนาะเนี่ยผมก็สิมาลอง test เข้าเบิ่งว่าเออเข้าได้พอดีบ่เอาแบบแน่นๆจังซี่ล่ะเอาค้อนตอกเข้าเลยพี่น้องบังคับเข้าให้แน่นๆเลยตรงนี้ เฮาก็สิหาวิธีเอาเข้าให้แน่นๆนั่นเองครับพี่น้องทุกคนนี่นะฮะพอเข้าได้แล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องคนเฮาใส่ค้อนตอกรอบๆลูกปืนล้อเข้าไปครับผมพี่น้องตอกเข้าไปตอกเข้าไปให้แน่นๆที่สุดเพราะว่าเฮาสิเจียแค่ตำแหน่งที่เฮาต้องการแค่นั้นพอเข้าไปถึงตำแหน่งที่เฮาต้องการนี่เขาสิบ่สามารถจะเลยเข้าไปได้ก็คือเฮาเฮ็ดทั้งสองฝั่งคือกันนั่นเองครับพี่น้องคราวนี้เฮาสิใส่เข้าไปคือกันเดือยที่โผล่มานี่ถ้ายาวเกินไปเฮาเฮาตัดทีหลังได้ครับเฮาเลือกตัดทีหลังดีกว่าครับจะชัวร์กว่าเนาะหลังจากที่เฮาใส่แล้วแล้วเฮาลองกลิ้งเบิ่งกันนะมันแล่นได้บ่อ่ามันลื่นบ่มันนิ่มบ่เนาะพี่น้องก็แสดงว่าก็สรุปว่าเอาใส่ได้ครับผมใส่ได้ครับผมถือว่าโอเคแล้วดีและก็ลื่นดีมากๆเลยทุกคนคือการเฮ็ดเพลาล้อรถเข็นนั่นเองนี่คือการประกอบเพลาล้อรถเข็นบ่ได้ยากเลย
นิ่ม นิ่ม
เพื่อความมั่นใจขอ test อีกสักรอบหนึ่งไหนลองกลิ้งมึงอีกสักรอบหนึ่งได้บ่แล่นดีบ่โอเคผ่านผ่านนิ่มดีวิ่งลื่นดีมากๆเลย ขั้นตอนต่อมาเราก็สินำเหล็กฉากมาตัดเพื่อที่จะเฮ็ดขายึดกับเพลารถเข็นนั่นเองเราสิเฮ็ดขายึด ยื่นออกมาจากตัวรถเข็นเพื่อยึดกับล้อรถเข็นเพลารถเข็นนั่นเอง คือสิเป็นตัวยึดตัวนี้นี่แหละพี่น้องทุกคนถ้าเสร็จแล้วเราเฮ็ดตัวยึดก็คือตัวนี้แหละ ก็คือว่าตัวยึดเพลาล้อตัวนี้เนี่ยมีความจำเป็นมีความสำคัญหลายเติบอยู่เด้พี่น้องทุกคน ก็คือว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวปรับล้อรถจะให้ล้อรถอยู่ระดับใดเนาะครับเนาะอ่าเวลาจอดรถเข็นนี่รถจั่งสิตั้งตรง หรือว่าต้องการจอดแล้วให้ล้อลอยขึ้นจากพื้นเพื่อใช้ประโยชน์ในสิ่งส่วนอื่นๆของรถเข็นเนาะครับเนาะให้จิ้มลงไปในดินหรือเปล่าหรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะเราก็สิมาเฮ็ดตัวนี้แหละครับคือคือแกนที่จะใช้ยึดเข้ากับเพลาล้อรถนั่นเองเนาะครับเนาะพี่น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะผมมานำเสนอวิธีการเฮ็ดเพลารถล้อรถเข็นเนาะครับเนาะพี่น้องทุกคน ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิมานำเสนอวิธียึดเพลาล้อรถเข้ากับโตรถเข็นนั่นเองให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดแปดเก้าสิบศูนย์หนึ่งสองสามจบจอย